ราคาดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว รับส่วนลดสูงสุดถึง 1 ล้านบาท อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้มงจะพาทุกคนมารู้จักกับ THE PANORA PATTAYA ว่าทำไมถึงเป็นคอนโดที่ดีลที่ดีที่สุด เหมาะสำหรับนักลงทุนในปี 2025 นี้ คอนโดสุดพรีเมียม วิวทะเล ห่างจากหาดไม่ถึง 200 เมตร กับทำเลที่ดีที่สุดบนเขาพระตำหนักพัทยา THE PANORA PATTAYA ตั้งอยู่บนพิกัดเขาพระตำหนักซอย 5 พื้นที่สูงกว่าพื้นที่พัทยาโดยรอบทำให้เห็นวิวทะเลสวยชัดเจน ทางประมาณ 250 เมตรถึงหาดยินยอม การเดินทางเข้าถึงง่ายจากถนนสุขุมวิท ถนนเทพประสิทธิ์ ใกล้จุดเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรี อาคารสูง 38 ชั้น ยูนิต 327 ห้อง
ส่วนกลางของที่นี่จัดเต็มและมีความ p r i v a t สูงมากๆค่ะ บนชั้น 29 มีสระว่ายน้ำนะคะ สามารถ take view นะคะ ไปไกลถึงเกาะล้านเลยค่ะ ที่นี่มีsunken สวยๆ แบบนี้นะคะ เอาไว้ชมวิวของเมืองพัทยา และไฮไลท์คือสามารถชม sunset ที่สวยที่สุดบนเขาพระตำหนักเลยค่ะ บนชั้น 4 นะคะ มีเฉพาะส่วนกลางเท่านั้นค่ะ ที่นุยืนอยู่นี้ก็คือ garden ค่ะ และชั้น 4 ก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะ ฟิตเนส ซาวน่า และ kids room ด้วยค่ะ ตอนนี้นุอยู่ในห้อง two bedroom บนชั้น 33 นะคะ ห้องสวยมาก ๆ เลยค่ะ เป็นวิวทะเลนะคะ และห้องนี้ค่ะ fully furnished พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้า แค่คุณมีกระเป๋าใบเดียวก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ห้องพักของที่นี่ค่ะ ให้ความรู้สึกสบายและมีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลยค่ะ เหมาะกับทั้งอยู่อาศัยเองหรือว่าอยากจะลงทุนปล่อยเช่า ยิวของที่นี่ค่ะสูงถึง 8-10%ต่อปีเลยนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ มีทีมบริหารนะคะที่เป็นมืออาชีพมากๆนะคะ ที่จะช่วยดูแลในเรื่องของผู้เช่าให้กับเราตลอดอายุสัญญา ซึ่งหายากมากๆในโครงการพัทยาค่ะ
โครงการคุณภาพ ทำเลทองบนเขาพระตำหนักพัทยา โปรโมชั่นลดหลักล้าน ราคาดีๆ แบบนี้สนใจติดต่อพวกเรามาได้เลยนะครับ พัทยา New Life Property Agent